แค่หัวใจที่เปราะบาง ไม่ได้หมายความว่าอ่อนแอ คืนนี้ อยากให้เธอ หยุดพักด้วยกันตรงนี้ก่อนนะ วางความคิดที่หนักในใจ ให้ช่วงเวลาต่อจากนี้ เป็นเวลาที่หัวใจของเธอได้พัก ได้ฟื้นคืนพลังขึ้นมาใหม่ สูดลมหายใจเข้าลึกๆสักหนึ่งครั้ง และค่อยๆปล่อยลมหายใจออกช้าๆ แล้วลองพูดคำที่อ่อนโยนกับหัวใจของเธอดูนะ หลายครั้งที่เราต้องเผชิญกับปัญหา เจอเรื่องที่หนัก และไม่รู้ว่าจะก้าวผ่านไปได้ไหม เรื่องบางเรื่องที่ทำให้หัวใจมันสั่นไหวตลอดเวลา จนบางทีเรามักเผลอตัดสินตัวเองไปก่อนว่า ทำไมแค่เรื่องเล็กน้อยแค่นี้ เราก็รับไม่ไหว ทำไมเราไม่แข็งแรงกว่านี้ ทำไมหัวใจเราถึงอ่อนไหวขนาดนี้ เราอาจจะเคยคิดว่า ทำไมหัวใจเราเปราะบางขนาดนี้ แต่จริงๆแล้ว หัวใจที่เปราะบางของเรา ไม่ได้หมายความว่ามันจะอ่อนแอเสมอไปนะ หัวใจของเราที่รับรู้ได้มาก ดูดซับความรู้สึกไว้ทุกอย่าง เพราะมันคือหัวใจที่รักได้มาก หัวใจที่รู้สึกได้อย่างลึกซึ้ง คือหัวใจที่มีความงดงามและอ่อนโยนนะ การที่หัวใจรู้สึกเจ็บปวดได้ง่าย คือหัวใจที่จริงแท้ และซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองเสมอ ความเปราะบางในใจ มันไม่ใช่จุดอ่อนของเรานะ แต่มันคือภาษาของหัวใจ ที่เราเลือกจะยอมรับและเข้าใจ ทุกความรู้สึกที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ หากเมื่อไหร่ที่หัวใจรู้สึกสั่นไหว บางทีมันแค่กำลังบอกเราว่า อยากให้เธอพักบ้างนะ อยากให้เธอปล่อยบางช่วงเวลา ลองปล่อยใจให้ช้าๆบ้าง หรืออนุญาตให้ตัวเองได้ร้องไห้ออกมา เราอาจจะแค่ต้องการใครสักคนที่กอดเราไว้ ต้องการพื้นที่ว่าง ให้ได้อยู่กับความสงบ ต้องการใครสักคน ที่จะรับฟังเราจริงๆ แค่เราไม่ฝืน และยอมรับกับทุกความรู้สึก เลือกที่จะกำหนดขอบเขตให้ตัวเอง และค่อยๆโอบกอดหัวใจตัวเอง อย่างแผ่วเบาที่สุด เราจะได้ยินเสียงหัวใจที่เปราะบางของเรา คือหัวใจที่ยังมีความรู้สึก และการที่เรายังรู้สึก คือสัญญาณของความมีชีวิต คือพลังที่แข็งแรงในใจเรา ก่อนหลับตานอนคืนนี้ เธอค่อยๆปล่อยทุกอย่างให้เบาลงนะ แล้วอยู่กับความเปราะบางในใจ เข้าใจในความเป็นตัวของเรา ไม่ต้องรู้สึกผิดที่อ่อนไหว ไม่ต้องรู้สึกผิดที่รู้สึกมาก ถึงแม้ว่าบางครั้งโลกใบนี้ อาจจะทำให้เรารู้สึกเจ็บบ้าง แต่ถ้าเราไม่ได้ปิดกั้นตัวเอง และยังกล้าที่จะเปิดรับโลกใบนี้เข้ามา หัวใจที่เปราะบางในวันนี้ อาจเป็นหัวใจที่แข็งแกร่งในวันพรุ่งนี้ได้นะ เพราะหัวใจเราจะยังงดงามเสมอ แม้ในวันที่รู้สึกเปราะบางที่สุดก็ตาม Sweet Thinks Daily จากไข่หวานถึงคุณ ที่นี่เป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับหัวใจที่อ่อนล้าของเธอนะ